ถึงเวลาแล้วหรือยังสำหรับบาวร็อกราชา damage ธาตุแสงที่จะต้องอยู่หรือจะต้องลาจากไปเนื่องมาจากโดน nerf เพราะมี Ranger แสงมืดใหม่กำลังเข้ามาในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีครับ มาพบกับผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU Shop ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับผมวันนี้อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่คูราโบดิจิมอนจะต้องลาจากไปในเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองโนะพร้อมกับเตรียมตัวต้อนรับ Ranger แสงมืดใหม่ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง ซึ่งพอมีแสงมืดใหม่กำลังมาเนี่ยตัวที่เราเป็นกังวลมากที่สุดก็ต้องเป็นตัวอย่างบาวร็อกถูกต้องไหมครับ เพราะว่าน่าจะเป็นตัว Ranger ที่เก่าที่สุดแล้วที่อยู่ในทีมระดับ meta ที่คนเขาใช้ใช้กันอยู่เนอะยกตัวอย่างอย่าดูทีมของคุณวัดนิดนึงแล้วกันนะครับว่าสิบตัวเขาใช้อะไรกันบ้างเนอะก็หน้าตาประมาณนี้ดูคร่าวๆก็ได้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยใหม่เอี่ยมทุกตัวเป็น Ranger ที่แบบว่าไม่นานเท่ากับบาวร็อกอะว่าง่ายๆนะครับบาวร็อกนี่เก่าแก่ที่สุดในทีม meta สิบตัวแล้วก็ว่าได้นะครับไปดูทีมอื่นๆก็ได้ระดับ top ตำนานนะครับคือบาวร็อกนี่เก่าแก่ที่สุดและไม่มีเก่ากว่านี้แล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวมันก็เลยมีโอกาสโดน nerf มากที่สุดประกอบกับการที่เราวิเคราะห์จากสถิติเก่าครับบางคนที่ไม่ได้ดูคลิปมาดูคลิปนี้ใหม่เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆโดยสรุปย่อให้ฟังละกันนะครับว่าเฮ้ยทำไมบาวร็อกมีโอกาสโดน nerf และมันจะโดน nerf จริงหรือเปล่าในเดือนหน้าควรยังปั้นเก้าดาว max ไหมจะโดน nerf เลยหรือเปล่าโดน nerf แล้วน่าจะเป็นประมาณไหนอันดับแรกก่อนเลยที่ผมสามารถวิเคราะห์แบบนั้นได้นะครับเนื่องมาจากว่าในหนึ่งหนึ่งปีเนี่ยทุกคนน่าจะทำความรู้จักกันก่อนนะว่าปีปีหนึ่ง สิบสอง เดือนมีโคโลโบไปแล้วหกเดือนมีแสงมืดใหม่ไปแล้วหกตัวนั่นเองเนอะก็หกเดือนหกตัวนั่นเองนะสำหรับตัวใหม่นะครับซึ่งหนึ่งเดือนก็หนึ่งตัวนั่นเองโดยในเดือนมกราคมครับออกแน่นอนหนึ่งตัวซึ่งเป็นแสงมืดใหม่ที่เป็นตัวกันบินโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ทำให้ Ranger ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเดียวๆไม่มีคู่หูออกมาเป็นตัวบินอะไรแต่อย่างใดโนตัวบินที่มาในช่วงคริสต์มาสนั้นผมถือว่าเป็นตัวพิเศษนะครับนอกรอบไม่มีอยู่ในตารางแผนตามปกตินั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยทำให้ Ranger แสงมืดในหนึ่งหนึ่งปีที่ เราไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นตัวประเภทไหนเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้า ตัวด้วยกันถ้าเราตัดตัวการบินตัวมกราออกนั่นเองเนาะเท่ากับว่าเหลือเดือนเลขคี่เดือนอื่นครับเดือนมีนาคมเดือนพฤษภาคมเดือนกรกฎาคมเดือนกันยายนและก็เดือนพฤศจิกายนที่จะมีแสงมืดใหม่เข้ามาในเกมก็เป็นเลขคี่ห้าตัวเท่านั้นเนาะและโดยปกติแล้วเนี่ยแสงมืดเวลาออกมาในปีแล้วผมมีนาคมครับเขาออกมาเป็น Ranger อย่างแซลลี่พิชเชอร์สายว่องไวธาตุมืดใช่ไหมครับเวลาออกมาปุ๊บมันก็ต้องมีตัวตรงกันข้ามกันและท่าทีคล้ายๆคลึงกันนั่นก็คือมีว่องไวมืดออกมามีนาคมแล้วใช่ไหมพฤษภาคมครับเขาออกว่องไวแสงมาเลยนะผมมีว่องไวมืดก็ต้องมีว่องไวแสงเป็นคู่ขั้วตรงข้ามกันเนาะเพื่อเอามาเคาน์เตอร์ซึ่งกันและกันทำให้เกมไม่เสียสมดุลกันนั่นเองนะครับหลายคนพอเห็นแบบนี้ก็บอกว่าพี่แต่ว่าเดือนถัดมาเนี่ยปีที่แล้วมันออกมาเป็นตัวของมูลหุ่นไล่กาซึ่งมันไม่มีตัวไหวพริบในปีที่แล้วอีกเลยนะแล้วไอ้นี่เนี่ยจะเรียกว่ามีคู่ได้ยังไงล่ะผมก็บอกได้เลยว่าเมื่อกี้นี้ผมพูดไปแล้วนะครับว่าปีปีหนึ่งมันจะเหลือ Ranger แสงมืดใหม่แค่ห้าตัวถ้าเราตัดตัวการบินออกห้าตัวเนี่ยมันเป็นเลขคี่ยังไงต้องมีตัวหนึ่งเป็นตัวโบครับผมไม่มีคู่หูแต่อย่างใดนอกจากแล้วเนี่ยมูลไล่กาก็ถือว่าเป็นตัวโบตัวนั้นที่อาจจะเอาไว้จับคู่กับการบินซึ่งมันจับคู่กันไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นตัวเดี่ยวทั้งสองตัวนั่นเองเนาะโดยที่ผมกล้าพูดแบบนี้นะครับเนื่องมาจากว่าอีกสองตัวที่เหลือเนี่ยอย่างบราวอัศวินแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือบราวยมทูตเป็นสายพลังแสงและมืดคู่หูขั้วตรงข้ามเหมือนกับซาลี่พิเชอร์กับบราวไก่ทองนั่นเองเนาะใช่แล้วเนี่ย pattern มันเปรียบเป็นอย่างนี้ทุกปีเอาไม่เชื่อเราย้อนกลับไปอีกหนึ่งปีให้ก็ได้การบินอย่างตัวของรอนกันบินโนก็ตัดทิ้งไปนะครับเหลือห้าตัวในปีนี้นะห้าตัวปีนี้มีอะไรล่ะบาร็อกไหวพริบแสงใช่ไหมเราเลื่อนไปนะเราเลื่อนไปถัดมาเซลลี่นาฬิกาปู่เป็นตัวชนสายพลังธาตุมืดพอถัดมาครับผมจะเป็นตัวของบราวอานุบิสธาตุแสงและมีร่างเก้าดาวนั่นเองเนาะซึ่งอนุบิสนี้เป็นตัวคู่กับตัวของเซลลี่นาฬิกาปู่นี่เองเนาะท่าตรงกันข้ามกันสายพลังเหมือนกันส่วนบาร็อกยังไม่มีคู่ผมซึ่งเราก็เดาไว้ในหัวได้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะต้องมีสายไหวพริบเนี่ยออกมาหนึ่งตัวซึ่งเป็นธาตุมืดตรงกันข้ามกับบาร็อกเนี่ยเราก็เลื่อนไปต่อนะพอเราเลื่อนมาปุ๊บเฮ้ยมีแสงออกมาอีกหนึ่งตัวเฉยเลยเว้ยนะก็เก็บไว้ในใจก่อนเลื่อนไปอีกหนึ่งตัวและตัวสุดท้ายปิดท้ายด้วยไวท์เชฟซูชินั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าบาร็อกหรือบอสแสงตัวบอสพุ่มกับก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งในตัวเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Ranger ที่เป็นตัว เดี่ยวนะครับตัวโบนั่นเองไม่มีคู่หูเพราะว่าเรานับแค่ห้าตัวนั่นเองเหมือนกับที่ผมอธิบายไปในปีก่อนหน้านี้นั่นเองเนาะใช่แล้วเป็น pattern แบบนี้ทุกๆปีเลยครับลองสังเกตกันได้นะปีล่าสุดนี้ก็เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าปีหลังๆมาเนี่ยพอออกตัวหนึ่งปุ๊บต้องออกธาตุขั้วตรงข้ามมาในทันทีเดือนรอบถัดๆไปนั่นเองนะครับของปีนี้บอสพุ่มกับตัดทิ้งไปก่อนโน้ถัดมาเป็นซัลลี่ไอดอลว่องไวแสงและตามมาด้วยบราวสามทหารเสือธาตุมืดว่องไวเหมือนกันเป๊ะคือออกมาต่อเนื่องทันทีเลยแต่ว่าปกติคู่หูไม่จำเป็นต้องออกมาในเดือนติดกันก็ได้นะครับอาจจะเว้นช่วงเหมือนตอนปีบาวร็อกแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะอ่าฉะนั้นแล้วก็ไม่ผิดไม่มีถูกแต่ว่าเวลาออกตัวหนึ่งมาต้องมีตัวคู่หูออกมาภายในปีนั้นอย่างแน่นอนนั่นเองและทุกคนน่าจะเห็นว่าที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ยเมื่อคู่ว่องไวออกมาแล้วคู่ที่เหลือมันจะไม่ใช่สายซ้ำกับคู่แรกที่ออกมาไม่ว่าจะปีไหนๆก็ตามแต่ออกไหวพริบมาก่อนคู่ถัดๆไปก็จะไม่มีไหวพริบนะครับคู่แรกเป็นสายพลังคู่ถัดไปก็จะไม่มีสายพลังแบบต่อเนื่องในปีปีเดียวกันทำให้มันสายซ้ำๆกันได้นั่นเองนะใช่แล้วปีนี้ครับว่องไวออกไปแล้วผมไอดอลคู่กับราวสามทหารเสือปีที่แล้วพิชเชอร์คู่กับไก่ทองว่องไวออกไปแล้วใช่ไหมพอปลายปีปุ๊บก็ออกมาเป็นคู่หูสายพลังแทนนั่นเองนะปีนี้ว่องไวคู่ไปแล้วเดี๋ยวก็มีสายอื่นออกมาซึ่งต้องบอกได้เลยว่าพอคำใบ้ จี เอ็ม จากเพจทางการประกาศออกมาเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีแสงมืดใหม่มาแล้วมี skill ใหม่เข้ามาในเกมด้วยครับผมซึ่ง skill ใหม่เนี่ยนึกถึงอะไรกันล่ะทุกคน Ranger เพียงตัวเดียวที่ผมนึกถึงในใจเลยผมก็คือตัวบราวเทพซุดที่ก่อนหน้านี้ในต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเขาเอา skill พวกนี้ออกแล้วก็ใส่ skill ใหม่ลงไปแทนเพื่อเอามาทดสอบแต่ว่าด้านหลุดมาอยู่ในเซิร์ฟจริงให้เราลองหยิบมาใช้ลองเล่นกันนั่นเองเนาะสำหรับ skill ยกลอยนั่นเองนะครับมันก็ไม่ได้เขียนในตรงนี้นะเพราะว่าเขาแก้เอาออกจากตัวเกมไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันแรกๆของต้นเดือนพฤษภาคมแล้วนั่นเองนะก็ skill ยกลอยครับถ้าให้พูดก็คือ skill ที่เหมือนกับการกระโดดข้ามของเอเลนนั่นเองเนาะเพียงแต่ว่าเรายกกองหน้าฝั่งศัตรูขึ้นไปบนฟ้าแล้วตัวพื้นเราก็จะเดินกินระยะไปได้ก็เหมือนการกระโดดข้ามไปนั่นเองแต่ว่าเรายกศัตรูขึ้นแทนแล้วเราก็เดินทะลุผ่านไปแทนพอ skill หมดปุ๊บพวกลูกโป่งเนี่ยมันก็จะแตกแล้วศัตรูก็หล่นลงมาตามพื้นที่เดิมนั่นเองนะครับก็ทำให้กองกำลังฝั่งหน้าของเราไปกินพื้นที่ฝั่งเขาได้และฝั่งเขาก็ตกกลับลงมาขั้นรอง Ranger ฝั่งเราที่เข้าไปกินพื้นที่กับตัวที่กองหลังเรายืนอยู่นั่นเองได้นะก็คล้ายๆกับการกระโดดข้ามนั่นเองเนาะเพียงแต่ว่าเราสามารถพากองกำลังกองหน้าเราเข้าไปแทรกได้เยอะกว่าที่จะกระโดดไปเพียงแค่ทีละหนึ่งตัวนั่นเองนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อซุดเป็นสายพลังใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้า skill ใหม่ยกลอยมาเนี่ยตัวใหม่แสงมืดเนี่ยต้องเป็นตัว Ranger สายพลังอย่างแน่นอนครับผมเนื่องมาจากว่าเทสในเทพซุดที่เป็นสายพลังเหมือนกันเนอะแล้วก็ ดันเป็นบราวด้วยซึ่งก็มีสิทธิ์สูงมากเหมือนกันที่ Ranger ใหม่แสงมืดใหม่ประจำเดือนกรกฎาคมจะเป็นบราวสายพลังนั่นเองนะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเป็นไปได้ที่บราวร็อคจะโดน nerf ในเดือนหน้าน่าจะต้องรอไปอีกยาวยังปั้นเก้าดาว max ได้ไหมผมตอบนะที่นี่เลยว่ายังควรจะต้องปั้นอยู่นะครับมันยังคงเก่งมากๆอยู่เดี๋ยวไปลองเล่นใน stage หลักให้ดูก่อนแล้วกันว่ามันดีมากในระดับไหนกันไม่เชื่อเดี๋ยวลอง test damage ให้ดูกันนะครับว่าบอลโนโดนหนึ่งดอกแบบไม่มีอัปเกรดธาตุเนี่ยแต่ว่ามีโดนแน่นอนนะมันจะโดนแรงแค่ไหนทั้งที่ผมใส่เกียร์แบบจัดเต็มเลยนะมาลองดูกันนี่พลังโจมตีรวมแค่จุดเดียวนะครับผม ตู้มไปนี่เห็นอย่างนี้แต่แรงมากนะครับผมอ่าก็เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งในสามเลือดบอลนกได้นะครับถือว่าแรงมากนะเออแปลกมากนะผมตีบอลนกลดไปขนาดนี้บางตัวนี่มีอัปเกรดธาตุแล้วตีบอลนกเลือดลดเยอะกว่านี้ยังรู้สึกว่าแรงไม่เท่าบาวร็อกเลยนะครับเอาไปกันอีกหนึ่งด่านครับสี่ร้อยแปดมาดูเรื่องข้ามกลุ่มหลังกันบ้างครับเพราะว่าตัวมันก็ยังมีสิทธิพิเศษในการข้ามกลุ่มหลังที่ตัวเกมยังไม่ได้เอาออกอยู่นั่นเองนะครับนะแต่ว่าก็มีเงื่อนไขการใช้งานอยู่นะเมื่อกี้ลงไปแล้วหนึ่งตู้มนี่ครับผมข้ามไปกลุ่มหลังไหมไม่ข้ามเมื่อกี้ขึ้นผ้าตัวแรกอยู่นี่ครับผมตายเลยนะ นี่ครับผมตัวแรกไม่ขึ้นว่าผ้าแต่ใดและเมื่อกี้โยนไปกลุ่มหลังเรียบร้อยนะครับเห็นค่อนข้างที่จะชัดเนอะแต่ว่าโอกาสข้ามกลุ่มหลังบาร็อกนี้เรียกว่ายากมากๆและเงื่อนไขก็คือศัตรูต้องเดินเข้ากินระยะตัวบาร็อกให้ได้เยอะมากนะครับผมมาถึงจะมีการข้ามกลุ่มหลังนั่นเองนะครับผมซึ่งก็พอเกิดระยะแบบนี้เลยเรียกว่าจะไม่ข้ามก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่และเรื่องข้ามหลังไม่ข้ามหลังใช่เลยทุกวันนี้ที่เราใช้กันใน พี วี พี อยู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นข้ามกลุ่มหลังมากแต่อย่างใดแล้วนะครับทำให้การใช้งานปัจจุบันก็เหมือนการตี skill ปกติและถ้ามันโดน nerf เอาข้ามหลังออกใช้งานก็ยังคงใช้งานได้อยู่ดีใช่แล้วการปั้นเก้าดาว max ผมเลยยัง confirm ว่าณตอนนี้ปั้นได้ใช้งานได้น่าจะได้อีกยาวๆครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าปลายปีนี้น่าจะพอได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าขึ้นปีหน้าแล้วอาจจะโดน nerf ไปหรือว่าโดน nerf ธันวานี้ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูนะแต่ตอนนี้ผมว่าใช้ได้อีกสักครึ่งปีที่เหลือนี้ยังได้อยู่นั่นเองนะครับใครจะปั้นตอนนี้ปั้นได้เลยนะหรือจะรอดูเดือนหน้าก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเผื่อเอากบเก้าดาวสี่ตัวไปปั้น Ranger ใหม่เดือนหน้าแล้วใช้ skill ยกลอยโดยทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่า จี เอ็ม spoil เขาว่าจะมี skill ใหม่เข้ามาในเกมกับ Ranger แสงมืดใหม่เดือนเดือนหน้าซึ่งก็บอกไว้เลยว่าน่าจะเป็นแสงในการจากที่คาดเดาไว้นะเพราะว่าที่ผ่านมาเป็นแสงใช่ไหมไอดอลถัดมาเป็นบราวน์สามฐานเสือมืดใช่ไหมแล้วต่อไปก็ต้องควรจะเป็นแสงนั่นเองนะครับและคิดว่าน่าจะเป็นสายพลังเพราะว่าเทคกับเทพซุดมาสำหรับ skill ยกลอยถ้าเอาไปใส่สายที่ยืนกองหลังเนี่ยมันดูแปลกๆหน่อยไหมไปยกลอยศัตรูที่ยืนอยู่ไกลแล้วก็ให้กองหน้าเรากินทะลุไปผมว่ามัน แม่งๆหน่อยนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวที่มี skill กระโดดข้ามในยุคเก่าๆเนี่ยที่เป็น collabo ก็จะเป็นเอเลนเยเกอร์ใช่ไหมครับผมหรือว่าตัวอื่นๆที่เป็นสายพลังหมดเลยโทวะอัลเบโดอย่างเงี้ยสายพลังล้วนนะครับฉะนั้น skill พวกป่วนกระโดดข้ามอะไรทรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นสองสายพลังดังนั้นแล้วเนี่ยเดินหน้าน่าจะเป็นสายพลังและอาจจะเป็นบราวตามที่อธิบายไปนั่นเองนะครับผมส่วนไหวพริบน่าจะยังฉะนั้นแล้วมาลอง พี วี พี ใช้บาวร็อกทิ้งท้ายกันหน่อยละกันนะผมบอกได้เลยว่าถ้าหยิบจับมาใช้คู่กับบราวสามฐานเสือตามแบบเรียกแบบลีกตำนานเนี่ยมันใช้งานได้แบบว่าน่ากลัวจริงนะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าน่ากลัวจริงๆนะสำหรับบาวร็อกเพราะว่าคือสามฐานเสือลดต้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับผมต่อจากนั้นบาวร็อกลง damage ปุ๊บตายทันทีนะครับผมไม่ว่าจะตัว ranger อะไรก็ตามแม้แต่สายพลังก็คือการันตีว่าตายแน่นอนนะคือไม่ได้เห็นว่าได้ยืนนะครับผมบอกเลยนะแค่เป็ดเหยียบหัวแบบเนี้ยแล้วก็โดนบาวร็อกลงซ้ำปุ๊บก็แหกค่ายทันทีเนี่ยดูดิหายหมดครับมายากลดูติดรถใต้ปุ๊บตายเลยถ้าไม่มีไอเทมตาช่วยนี่ตายอย่างเดียวนะครับบาวร็อกนี่มัน damage ผสมลงกับบาวสามเสือนี่ใช้ได้มันมือมากเวลาเล่น พี วี พี นะอ่านี่แหละครับผมเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตำนานยังคงเลือกใช้บาวล็อกอยู่และทำไมถึงเอาบราวสามฐานเสือมา combo คู่หูกันหลายทีมต่อหลายทีมเลยนะไปกันต่อครับผมแต่ถึงแม้เราไม่มีบาวสามฐานเสือใช้บาวล็อกเพียวๆก็โหดแล้วนะครับมันก็ดุดันไม่เกรงใจใครมากเกินพออยู่แล้วนะฉะนั้นแล้วผมก็เลยค่อนข้างเชียร์ว่าตอนนี้ยังปั้นได้ไหมยังตอบว่าปั้นได้นะครับหวังพึ่งได้เยอะเลยนะเอาไปครับลดต้านไปแล้วครับผมสำหรับนูบิสบาวร็อกลงทีเกลี้ยงไปเลยเมื่อสักครู่นี้โอ้โหน่ากลัวจัดยังไงดิอีกสักตืบไป เป็ดเหยียบหัวไปอีกแล้วแล้วยังไงหายตายไปเลยครับผม last attack ทันทีโอ้โหตายไวจัด นี่ไงล่ะของเท่สุดยอด combo ลดต้านบวก damage ของเรา นี่แหละครับผมผมถึงเล่น พี วี พี แล้วสนุกสนานนะเออก็เข้าใจเลยนะครับว่าทำไมตำนานนี่เขาถึงเล่น combo สองตัวนี้มันเล่นแล้วมันมือจริงจบเกมเร็วด้วยนะครับไม่ต้องมานั่งยื้อไปยื้อมาเสี่ยงแพ้ซะด้วยซ้ำนะครับผมไปอีกสักรอบไปปิดท้ายง่ายมากนะมีรถต้านนี่สบายบรือขึ้นเยอะสำหรับการ พี วี พี นะครับไปรอบนี้ไหนดูซิ บาร็อกอัศวินเหยียบหัวแบบไม่โดนนะผมจังหวะนี้ยังไม่โดนนะครับสำหรับบาวสามพันเสือเหยียบไม่โดนไม่มีเป็ดขึ้นหัวกันนะมาสิเหยียบหัวมาโดนไปแล้วมายากลไม่มี damage บาวร็อกตามครับผมฝั่งเรา damage บาวร็อกไม่ตามครับผมมันเลยไม่ตายอ่ะเรียบร้อยโดนตัวอื่นเป่าตายอยู่ดีนะครับผมเออถ้าได้บาวร็อกเสริม damage ต่อทันทีมันก็จะแรงหน่อยทีเดียวอาจจะตายเลยแต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็อาจจะเบาๆหน่อยนะครับก็ต้องหวังอีกหลายหลายดอกดูสิหายเรียบนะหายเรียบเลยโอ้โห เป็นไงล่ะเหยียบหัวป่ะไม่ถึงนะครับผม skill เป็ดอ่ะเหยียบอีกทีนึงเหยียบป่ะนี่ตายเลยครับผมมายากลเพิ่งออกมาจากป้อมแตกทันทีโอ้โห ขึ้นชื่อว่าถึกนักถึกหนาใช่ไหมตายซะนะครับผมยังไง บาวร็อกลง damage ไปแล้วแต่ไม่มีเป็ดเหยียบหัวมันก็จะไม่ตายแบบนี้นะครับใช่แล้วต้องมีรถต้านก่อนค่อยตามด้วยบาวร็อกมันถึงจะทรงประสิทธิภาพใครมีเอาบาวสามเสือมาลองใช้กันได้และบาวร็อกปั้นได้ปั้นเลยครับผมเพราะว่าพฤษภาคมที่ผ่านมาแสงมืดเก่าตู้เพิ่งกลับมาขายใช่ไหมและหลายคนน่าจะเพิ่งเปิดได้และปั้น hyper max แล้วและบางคนมีกบเก้าดาวรอไว้แล้วสี่ตัวก็มาถามผมหลายคนนะครับว่าปั้นได้เลยไหมใช้ได้ได้หรือเปล่าจะโดน nerf หรือเปล่าในเดือนหน้าก็ตอบได้เลยว่าน่าจะยังไม่โดน nerf นะตอนนี้ครับปั้นได้เลยไหมก็ตอบได้เลยว่าปั้นได้ครับยังคงใช้งานได้ดีแม้จะโดน nerf ก็คงเอาข้ามกลุ่มหลังออกเท่านั้นมันก็ยังคงใช้งานได้ดีมากๆอยู่เพราะทุกวันนี้ก็ ข้ามกลุ่มหลังแทบไม่ได้เห็นด้วยซ้ำจากที่เงื่อนไขการใช้งานนี่ต้องโดนกินระยะเข้ามาแต่ถ้าตัวชนเรายืนได้ยาวๆสบายๆเนี่ยมันก็ยืนในระยะของมันมันก็ไม่โดนกินระยะข้ามกลุ่มหลังก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับและขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงละกันนะครับผมนอกจากข้อมูลที่ว่าจะมี skill ใหม่ใน Ranger แสงใหม่เดือนหน้าก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับการแจกของรางวัลที่บึ้มๆคือรืออยู่เหมือนกันจาก จี เอ็ม นะครับที่มีการ spoil ออกมานั่นเองโน้ในไลฟ์ทางการนะครับโดยจะแจกของแบบไหนล่ะก็คงจะแจกแบบเซอร์ไพรส์บ้างตาราง login โบนัสบ้างตามที่ผมเคยทำคลิปบอกไปก่อนหน้านี้ว่ากิจกรรมเดือนหน้ามีอะไรบ้างแต่อาจจะแทรกเสริมมาด้วยอีเวนต์พิเศษเหมือนอีเวนต์กระดานหมุนนะครับผมหรือว่าอีเวนต์ต่างๆที่คล้ายๆกับอีเวนต์กระดานหมุนในช่วงที่ผ่านมาตอนครบรอบนั่นเองที่แจกของค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดังนั้นแล้วใครอยากได้ของเยอะๆใน ไอ ดี ก็พยายาม login เข้ามาเล่นกันทุกวันนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย